ผู้ชายคนหนึ่งสร้างรั้วขึ้นมา และอาศัยอยู่แต่ในบ้าน โดยเหตุผลที่ว่าเขาไม่อยากอยู่ใกล้ผู้หญิง คาริเซ่นามวิทา อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ชายคนนี้เกิดที่ลาวันดา ประเทศเล็กๆแถบแอฟริกาใต้ ตั้งแต่ตอนอายุได้ สิบหก ปี เขาเป็นโรคไจโนโฟเบีย หรือที่เรียกกันว่าโรคกลัวผู้หญิง ซึ่งจะมีอาการกลัวหรือหวาดระแวง เวลาต้องพบเจอ หรือพูดคุยกับผู้หญิง นั่นทำให้เขาสร้างรั้วแบบนี้รอบบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองมีโอกาสเจอผู้หญิง และเลือกที่จะอยู่คนเดียวแบบสันโดษในบ้านหลังนี้ มานานกว่า ห้าสิบห้า ปีแล้ว โดยที่เป็นบ้านหลังไม่ใหญ่มาก ในนั้นจะมีห้องเล็กๆห้องเดียว ที่คาริเซ่ใช้นอน อาบน้ำ ขับถ่าย ทำอาหาร รวมไปถึงทำทุกอย่างในนี้ แต่เรื่องตลกที่สุดเลยคือ ทั้งๆที่เขากลัวผู้หญิงขนาดนี้ แต่คนที่คอยช่วยให้ผู้ชายคนนี้อยู่รอดมาได้ กลับกลายเป็นผู้หญิงในพื้นที่แถวนั้น ด้วยความเป็นห่วง เธอจะคอยส่งพวกของกินของใช้ที่จำเป็นให้คาริเซ่ โดยการโยนข้ามรั้วไป และพอถึงเวลา เขาก็จะเดินออกมาหยิบสิ่งของต่างๆ จากนั้นก็หายกลับเข้าไปในบ้านเหมือนเดิม